สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเจนนี่ และก็คุณครู
ๆปามี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ในหน่วยหน่วยอะไรคะ
หน่วยตาวิเศษ
ตาวิเศ ษ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราอยู่ในหน่วยตาวิเศษนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ซึ่งคุณครูเจนนี่กับคุณครูปามี่นะคะ ก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆ ก่อนอื่นเราไปเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ในการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะคะ คุณครูจะมีเครื่องเคาะจังหวะเด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าเกิดคุณครูมีข้อตกลงอยู่ว่า ถ้าคุณครูเคาะแบบนี้หนึ่งครั้ง ให้ เก้าหนึ่งเกา
หนึ่งเก้้า
และถ้าคุณครูเคาะแบบนี้สองครั้ง ให้เด็กๆกระโด
เด็กๆกระโดด
ด และถ้าเกิดว่าคุณครูเคาะรัวๆแบบนี้ ให้เด็กๆวิ่งไปรอบๆเลยนะคะ วิ่งไปรอบๆเลย แต่ในอยู่อยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยนะคะ ไม่ชนสิ่งของต่างๆ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวพร้อมกับพร้อมกันกับคุณครูเจนนี่และคุณครูปามี่กันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเคลื่อนไหวพื้นฐานของคุณครู
สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะคุณครูเจนนี่ ต่อไปนะคะ คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ อุปกรณ์ของเราคืออะไรคะคุณครูเจนนี่
เอ๊ะอุปกรณ์เราคืออะไรนะ
เอ๊ะอุปกรณ์อยู่ไหนนะ
สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยอะไรคะ
อยู่ในหน่วยตาวิเศ
ตาวิเศ
ษ
ษ งั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่าอุปกรณ์ของเราคืออุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับหน่วยตาวิเศษนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ
ติกนั่นเองค่ะ
เราใช้ถุงพลาสติกในการเคลื่อนไหวประกอบกับเพลงนะคะ เพลงอะไรคะ
เพลงของเรามีชื่อว่าอย่าทิ้งขยะค่ะ
โดยเด็กๆสามารถเคลื่อนไหวกับถุงพลาสติกนะคะ เคลื่อนไหวได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ประกอบกับเพลงอย่าทิ้งขยะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วหยิบถุงขึ้นมา แล้วก็เคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันกับคุณครูเจนนี่ และก็คุณครูปามี่ได้เลยนะคะ
อย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซนมือพี่อย่าทำทุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซนมือพี่อย่าทำซุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ถ้าเด็กๆสนุก เด็กๆสามารถเปิดคลิปวิดีโอแล้วเต้นตามได้อีกหลายๆรอบเลยนะคะ วันนี้คุณครูเจนนี่และคุณครูปามี่นะคะ
ปามี่
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแวววาวนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องวิธีการกำจัดขยะให้ถูกวิธี เด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีวิธีการกำจัดขยะกี่วิธี ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
หนึ่ง ขยะเศษอาหาร เช่น เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก สอง ขยะรีไซเคิล เช่น แก้ว พลาสติก และกระดาษ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิล และนำกลับมาใช้ใหม่ สาม ขยะทั่วไป เช่น โฟม และถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะนำไปถูกฝังกลบ เพื่อย่อยสลาย สี่ ขยะอันตราย เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ และเข็มฉีดยา ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี และการจัดการขยะด้วยหลักสามใช้หรือ สาม อาร์ ง่ายๆ ตามนี้เลย หนึ่ง Reduce คือการใช้น้อยหรือลดการใช้ จากการใช้ถุงพลาสติกหรือโฟม มาใช้ผ้าหรือกระเป๋าแทน สอง Reuse นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ นำขวดแก้ว ขวดพลาสติก มาดัดแปลงเป็นของใช้ภายในบ้าน สาม Recycle นำวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ มาแปรรูปโดยกรรมวิธีต่างๆ กิจกรรมที่ช่วยลดขยะในชุมชนหรือโรงเรียน และยังช่วยสร้างรายได้ให้อีกด้วย นั่นก็คือกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล ธนาคารขยะรีไซเคิล เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนขยะรีไซเคิลเป็นเงินสด หรือบันทึกลงในสมุดโรงเรียนหรือชุมชน จึงทำให้เรารู้จักคุณค่าของขยะและการออมอีกด้วย เมื่อเรารู้จัดการขยะให้ถูกวิธีแล้ว ก็ต้องนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มาช่วยกันกำจัดขยะให้ถูกวิธีกันนะคะ เพื่อโลกอันสดใสของเรา ขอขอบคุณโครงการดีๆจาก สพม สามสิบสาม และข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษ และข้อมูล Green Network นิตยสารสำหรับคนรักโลก
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็ได้รู้จักวิธีการกำจัดขยะที่ถูกวิธีแล้ว ต่อไปเด็กๆอย่าลืม แยกขยะทิ้งลงถังให้ถูกประเภทด้วยนะคะ การกำจัดขยะจะได้ง่ายขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแวววาวก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ แล้วไปเล่นเกมกับคุณครูกันนะคะ ไปกันเลย เมื่อสแกน คิว อาร์ Code มาแล้วจะพบกับหน้าจอนี้ค่ะ เกมนี้คือเกมจับคู่ภาพเหมือนให้เด็กๆพลิกบัตรภาพทีละบัตรภาพนะคะ โดยเด็กๆต้องสังเกตและจดจำตำแหน่งด้วยว่าภาพที่เหมือนกันอยู่ที่ตำแหน่งใด คุณครูจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ ถ้าพร้อมกดเริ่มเลยค่ะ คุณครูจะกดพลิกดูบัตรภาพภาพแรกนะคะ และภาพนี้ยังไม่ใช่ภาพที่เหมือนกันค่ะ ต่อไป ก็ยังไม่ใช่ภาพที่เหมือนกันค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่เหมือนกันถูกต้องค่ะ เกมนี้นะคะเด็กๆต้องสังเกตและจดจำตำแหน่งของภาพให้ดีๆนะคะเด็กๆสามารถเล่นเกมนี้กี่ครั้งก็ได้เลยนะคะ ตามที่เด็กๆต้องการเลย
โดยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเลือกทำกิจกรรมที่เด็กๆชอบ วันละหนึ่งกิจกรรม และต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่ซ้ำกับกิจกรรมเดิม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ ว่ากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในสัปดาห์นี้ มีกิจกรรมอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่หนึ่ง ใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กรรไกร กาว และสีเทียน ให้เด็กๆตัดภาพขยะในใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จากนั้นทากาว แล้วนำขยะแต่ละชิ้นติดลงในตารางให้ตรงกับประเภทของขยะชิ้นนั้นๆด้วยนะคะวัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่สอง สีน้ำ และสีเทียนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยดสีน้ำลงไปบนใบกิจกรรมที่สองตามจินตนาการเลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆพับกระดาษทั้งสองด้านเข้าหากัน แล้วใช้สีเทียนตกแต่งให้สวยงามนะคะวัสดุอุปกรณ์ กล่องนมที่กินหมดแล้วและล้างให้สะอาด จากนั้นให้เด็กๆนำกล่องนมนะคะ มาประดิษฐ์ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่สี่ และสีเทียน ให้เด็กๆใช้สีเทียน ต่อเติมรูปสี่เหลี่ยม เป็นถังขยะชนิดต่างๆ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ ห้า และใบกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง สีเทียน กาว และกรรไกรค่ะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดพยัญชนะในใบกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง จากนั้นใช้กาวทาและติดต่อเติมเป็นคำที่สมบูรณ์ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่คุณครูในสายชั้นอนุบาลสองพาเด็กๆทำสนุกไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย